ครับ สวัสดีครับ คุณนาวินครับ
สวัสดีครับคุณอมรินทร์
ก็วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ วันเสาร์ที่ 2 เดือนกันยายนนะครับ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วเราพบกันวันศุกร์
ครับผม
เพราะว่าผมเดินทางไประนองนะครับ ครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ คุณนาวินครับ ในอาทิตย์นี้ เห็นราคาขึ้นกัน
ก็ อาทิตย์นี้ก็
อุตลุดเลย
เรื่องที่น่ายินดีและก็ เรื่องที่ อาจจะกระทบกับพ่อค้าที่ติดร่วงนะครับ
ครับ
ครับมันมีทั้งฝั่งดีใจกับไม่ดีใจอะนะคนที่ฝากก็
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าที่ฝากก็จะ ดีใจกับกำไรที่ได้รับแต่ว่า พ่อค้าที่ติดร่วงนี่ก็จะลำบากหน่อยนะครับช่วงเวลานี้
ครับ ครับแล้วราคา
นะครับ เราจะเริ่ม เราจะเริ่มมาดูราคา เริ่มตั้งแต่ยางก้อนถ้วยก่อนเลยนะครับอาทิตย์นี้
ครับ
ยางก้อนถ้วยสด ซื้อกันนะครับอยู่ที่20 21 22 บาท สำหรับอาทิตย์นี้นะครับเริ่มต้นมาก็ ยืนพื้นที่20แล้วครับ
ครับ
เพราะว่ายางค่อนข้างจะขึ้นได้ดีต่อเนื่องนะครับ ยางก้อน ส่วนยางประมูลนะครับ ยางประมูลก็จะประมูลกันอยู่24ถึง25ครึ่งนะครับตอนนี้
ครับ แล้วยางแห้งขุนหาญ
แนวโน้มก็ ตัวนี้ในป้ายจะเป็นยางแห้งขุนหาญก็ยางแห้งขุนหาญก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เป็นยางแห้งก็ยางแห้ง 2-3 เดือน อยู่ที่ 31.60 นะครับราคาที่ประมูลอันดับหนึ่ง
ครับ
ก็ปรับเพิ่มขึ้นจากรอบก่อน 30.38
ครับ
นี่ก็ขึ้นเป็นบาทเลยครับ
ครับ
นี้มาดูน้ำยาง น้ำยางชาวสวนก็40 บาทแล้วครับตอนนี้
ครับ
ชาวสวนหน้าลานก็จะไปอยู่42 43แล้วนะครับปรับเพิ่มขึ้นครับดีใจ
นี่ผมได้มาจากสมาคมน้ำยางคนไทย
เกษตรกร ครับ
ครับ ราคาประมาณนี้ แต่ราคาส่งออกเขาไม่ได้ขึ้นนะเขาอยู่ประมาณ 36.25 บาทต่อกิโล 60% นะครับ อันนี้
ครับ
แต่ของไทยนี่อันนี้ 100% ใช่ไหมครับ
ทีนี้เราจะมาดู
ครับ
เศษยาง โรงงานนะครับที่เปิด เศษยางหลายๆโรงงานก็เปิดราคาแตกต่างกันแต่ว่าค่าเฉลี่ยแล้วจะอยู่ประมาณ38 39 40
ครับ
นะครับ ทั่วทุกภาค ส่วนยางเครปนะครับ ยางเครปนี่ปรับตัวเพิ่มขึ้น อยู่ที่39 40หรือบางโรงนี่เปิดสูงถึง 42.3 เลยนะครับ
ครับโอ้โหขึ้น
แถวทางภาคใต้
ครับ
ปรับเพิ่มขึ้นครับ
ครับ
ส่วนยางแผ่นคุณภาพนะครับ ก็ราคาจะอยู่ประมาณ 44 ถึง 45 นะครับ
ครับ
44 ถึง 45 ยางลมควัน 46 ถึง 47 บาทก็ปรับขึ้นตามลำดับครับ
ครับ
ปรับขึ้นกันหมด
ครับครับ ครับ
ส่วนยางเครปนะครับยางเครปที่เอายางก้อนไปรีด เป็นแผ่นนะครับ
ครับ
ซื้ออยู่หน้าร้านก็ประมาณ26 บวกนะครับ
ครับ
ส่วนยางเครปสดตัดทีละ30 ตันหรือ1พ่วงนี่จะอยู่ที่28 บาท
ครับ
ส่วนยางเครปที่ ตัดอยู่หน้าลานนะครับ ทีละพ่วง ซึ่งเป็นยางพัก1 2 3นะครับ1 2 3 คืน อาทิตย์นี้ตั้งแต่เริ่มต้นก็ตั้งแต่28.50 ถึงตอนนี้ก็ถึง29.50นะครับตอนนี้
ครับ
ปรับเพิ่มขึ้นหมดครับเพราะว่ายางกระเตื้องขึ้นต่อเนื่อง เดี๋ยวเราจะมาดู ตลาดต่างประเทศนะครับ
ครับ
ตลาดโตคอมหรือ JPX นะครับผม
ครับ
เปิดตัวเมื่อวันจันทร์อยู่217 เยน ปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ อยู่ที่231ตัวนี้ปรับเพิ่มขึ้น14 เยนเลยนะครับ
ครับ
อาทิตย์นี้
ครับ
ถือว่า เป็นการปรับขึ้นในรอบหลายๆเดือนที่สูงมากอาทิตย์นี้ครับ
ครับ อันนี้ของส่งมอบเดือนมกรานะครับส่งมอบเดือนมกราปีหน้า
เพราะว่า ใช่เพราะว่าทำไฮ
เป็นตัวเลขที่พ่อค้าดูกันครับ
นิวไฮนี่อยู่ถึง 236.1 เยนเลยนะครับ
ครับ
แต่ก็ปรับตัวย่อลงมา
ครับ
ส่วน เศษยางจีนนะครับเศษยางจีนเปิด เมื่อวันจันทร์อยู่ 9,785 หยวนนะครับ
ครับ
ปิดเมื่อวันศุกร์นี้อยู่ 10,660 หยวน
ครับ
ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ 875 หยวนต่อตันนะครับ ก็ถือว่าสูง
ครับ สูงครับ
ปรับตัวขึ้นสูง ยางแผ่นจีนเปิดเมื่อวันจันทร์ที่ 28 นะครับ อยู่ 13,270 หยวน ปิดเมื่อวันศุกร์ อยู่ 14,415 หยวน ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 1,145 หยวนนะครับ
ครับ
ก็ปรับตัวขึ้นเยอะมาก
ครับ
แล้วก็เรามาดูยาง BR ยางสังเคราะห์นะครับ
ครับ
ยาง BR ยางสังเคราะห์จีนนะครับ เปิดตัวเมื่อวันจันทร์นี้อยู่ 11,865 ปิดเมื่อวันศุกร์อยู่ 14,315 หยวนต่อตัน
ครับ
ปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงที่สุดในตลาดเซี่ยงไฮ้ฟิวเจอร์เอ็กชแนนของจีนนะครับ ตัวนี้
ครับครับ
แสดงว่าใช้ในอนาคตนี่น่าจะสูงมากในอุตสาหกรรมรถยนต์หรืออุตสาหกรรมต่างๆในภาคการผลิต
ครับ ครับ ครับ
สามารถปรับตัวขึ้นได้ถึง 2,450 หยวน
ครับ
ต่อตันนะครับ ถือว่า ปรับขึ้นสูงกว่าทุกตัวในตลาด ยาง เซี่ยงไฮ้ของจีนเลยครับ
ครับทีนี้เหตุผลที่ว่าเขาปรับขึ้นกันเนี่ยคุณนาวิน ได้ยินมาว่ายังไงนะครับ
ก็มีข่าวว่าบริษัทโตโยต้านะครับ ซึ่งเป็นบริษัทผลิต รถยนต์ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นเนี่ย ตั้งเป้าหมายการผลิตรถยนต์ในปีนี้นะครับ อยู่ที่ 10 ล้านคัน
ครับ อันนี้หลัง
ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากตัวนี้
ครับหลังจากไม่ได้ตั้งเป้ามาหลายปีเพราะตลาดซบเซา ปีนี้ก็ประกาศตั้งเป้ามาเลยทำให้
ใช่ก็
อุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์โดยเฉพาะยางนี่ก็เลยขึ้นไปด้วยงั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ กอบกับภัยแล้งที่มีข่าวก่อนหน้านี้ที่เราพูดไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ
อ๋อครับ
เรื่องภัยแล้งของเอลนีโญ
ครับ
ก็จะทำให้ผลผลิตเกษตรลดลง
ครับ
ครับ ทีนี้เรามาดูยาง TSR 20 สิงคโปร์นะครับ เปิดตัวเมื่อวันจันทร์ที่ 28 นะครับ เปิดตัวที่ 132.5 ปิดตัววันศุกร์อยู่ 133.9 แต่ในโปรแกรม แอปมันไม่แสดงนะครับ แต่ผมไปดูในกราฟให้
ครับ
มันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ 1.4 ดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ
ครับ
ตัวนี้
ครับครับ
ปรับขึ้นอยู่ 1.4 ดอลลาร์
ครับ
ทีนี้เรามาดู สินค้าโภคภัณฑ์บ้าง พวกน้ำมัน พวกทองคำนะครับ น้ำมัน WTI นะครับเปิดตัวเมื่อวันศุกร์ เปิดตัวเมื่อวันจันทร์ 80.25 เหรียญ ปิดเมื่อวันศุกร์นี้เพิ่มขึ้นนะครับ 86.05 ก็ถือว่าปรับเพิ่มขึ้นอยู่ 5.8 เหรียญ ดอลลาร์นะครับตัวนี้
ครับครับ
ปรับขึ้นสูงอยู่นะครับตัวนี้
ครับ
น้ำมันก็ปรับขึ้นรุนแรงเหมือนกัน ส่วนทองคำนะครับ ทองคำเมื่อวันจันทร์นี้อยู่ที่ 1,942.1 ปิดเมื่อวันศุกร์อยู่ 1,966.2 นะครับ
ครับ
ปรับเพิ่มขึ้นไป 24.1 เหรียญนะครับ
ครับ
ดอลลาร์ ส่วนค่าเงินเยนนี้ ปรับตัวลดลงครับจากวันจันทร์เปิดอยู่ที่ 146.54 ปิดเมื่อวันศุกร์อยู่ 146.21 ก็คือปรับตัวลดลง 0.33 เยนนะครับ
ครับ
ส่วนค่าเงินบาท ของเราเนี่ยก็จะแข็งบ้างอ่อนบ้างแต่ว่าสัปดาห์นี้เปิดตัวเมื่อวันจันทร์ก็จะอยู่ที่ 35.09 ปิดตัววันศุกร์ก็จะอยู่ 35.09 ก็ แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
อาจจะมีเปลี่ยนแปลงในกลางสัปดาห์แข็งลงไปบ้าง แข็งบ้างแต่ก็ปรับตัวอยู่ในระดับเขาเรียกทรงตัวนะครับ
ครับ
ครับผม ขอเชิญคุณอมรินทร์ครับต่อไป
อ๋อครับ ขอบคุณมากครับ ก็อย่างเช่นเคยก็ให้ดูกระดานของ ราคาของยางญี่ปุ่นที่ขายในเมืองไทยผ่าน TFEX นะครับ ก็
ครับ
มีแนวโน้มขึ้นเหมือนกันนะครับขึ้นไปเป็น 51.33 สำหรับส่งมอบเดือนนี้นะครับปลายเดือนกันยานะครับซึ่ง เหลืออีกหลายวันเพราะนี่เพิ่งวันที่2แล้วก็ของส่งมอบปลายเดือนตุลาก็ 50.87 นะครับ เดือนพฤศจิกาก็ 50.56 แล้วก็ของอันนี้ของญี่ปุ่นเองนะครับตลาด ที่เรียกว่าโตคอม JPX ของญี่ปุ่นนะครับ ของเดือน ส่งมอบเดือนนี้นะครับ กันยายนสิ้นเดือนก็ 53.15 นะครับ เดือนหน้าก็ลงเล็กน้อยเดือนถัดไปตุลากับพฤศจิกานี่ลงเล็กน้อยนะครับ ส่วนเทรนด์ราคา อันนี้เรายิ่งเห็นยิ่งตามดูกันนี่มันยิ่งส่งผลขึ้นไปสูงๆขึ้นไปเรื่อยๆมันเชิดหัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ดูแล้วเป็นที่น่าดีใจสำหรับ เกษตรกรชาวสวนยางแต่พ่อค้านี่ขึ้นอยู่กับว่าเขาเก็งกำไรฝั่งไหนไว้นะครับ
ครับ
อันนี้เมื่อสักครู่ก็บอกไปแล้วนะครับเอามาจากสมาคมน้ำยางข้นไทยนะครับ ซื้อขายกันอยู่ที่ 100% เนี่ย ซื้อน้ำยางสด 43.85 บาท 100% แต่เวลาเขาขาย 1,035 เหรียญต่อตัน คิดประมาณ 36.25 บาทต่อกิโล นะครับราคาขายเขาในอาทิตย์เขาไม่ขึ้นแต่สังเกตว่าราคารับซื้อเขาขึ้นนะครับ ครับมีอะไรเสริมอีกไหมครับก่อนที่จะเข้าไปช่วง2ของการสนทนา
ก็ ดีใจกับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ราคาปรับยาง ราคายางนี่ปรับขึ้นต่อเนื่อง แต่สำหรับพ่อค้าก็จะมีทั้งสองฝั่งครับฝั่งที่ได้ประโยชน์ก็คือเอายางไปฝากโรงงานกับฝั่งที่เสียคือจองราคาร่วง เมื่ออาทิตย์ก่อนไว้ อาทิตย์นี้ก็จะทำงานเหนื่อยหน่อยเพราะราคายางปรับขึ้นเรื่อยๆ การซื้อยางเข้าลานก็จะลำบากนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะทำให้เกิดการแข่งขันกันสูงมากในตลาด
ครับ
ส่งผลดีต่อเกษตรกรตั้งแต่ยาง ก้อนสดหรือยางประมูลครับปรับตัวเพิ่มสูงครับผม
ครับ ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ ทีนี้เรามาดูช่วงที่2นะครับที่
ครับผม
เป็นซีรีส์ที่เราคุยกันมาแล้วหลายตอนนะครับชื่อเรื่องซีรีส์นะครับว่าเกษตรกรมืออาชีพนะครับ เราคุยกันมาแล้วหลายหัวข้อวันนี้เป็นหัวข้อสุดท้ายคือวิธีการขาย นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการขายเนี่ยน่าจะอยู่ในหมวดของอำนาจต่อรองแต่ผมแยกเอามาไว้ข้างหลังเนี่ยเพราะมันมีเรื่องที่ต้องคุยหลายเรื่องนะครับแล้วมันยืนได้ด้วยตัวของมันเองด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าวิธีการขายเนี่ยมีผลกระทบอย่างสูงมากต่ออำนาจต่อรองนะครับ ก็เข้าเรื่องนะครับก็คือวิธีการขายเนี่ย มันสำคัญยังไงวิธีการขายเนี่ย มันทำให้มีเกิดการแข่งขันระหว่างผู้ซื้อ มันทำให้เกิดความโปร่งใสได้นะครับมันทำให้ ได้มาซึ่งราคาที่เหมาะสมนะครับ มันกระทบต่ออำนาจต่อรองยังไงนะครับ คือราคาที่ พ่อค้ากับราคาที่เกษตรกรมีอยู่ในใจเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ย มีอยู่เพียงสองราคานะครับ คือราคาอยู่ได้ กับราคาอยากได้ ทั้งพ่อค้าทั้งเกษตรกรล้วนมีสองราคานี้อยู่ในใจ แต่เวลาเขาคุยกันเขาจะบอกแค่ราคาอยากได้ ส่วนราคาอยู่ได้มักจะเก็บไว้ในใจ นะครับ ทีนี้พอเราต้องต่อรองเจรจากันเนี่ยมันเหมือนกับการชักเย่อกันนะครับระหว่างราคาอยู่ได้กับอยากได้เนี่ยต่างคนต่างดึงกัน ใครได้ เชือกเข้าไปอยู่ในแดนตัวเองมากคนนั้นก็ได้ราคาที่ตัวเองต้องการ ดังนั้น การชักกระเยาะกันเนี่ย มันมีกฎกติกานะครับวิธีการขายเนี่ยมันคือกฎกติกาของการเล่นชักกระเยาะราคาตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ได้กับราคาอยากได้ของพ่อค้ากับเกษตรกรเนี่ย มันจะกลับหัวกลับหางกัน หมายความว่าราคาอยากได้ของเกษตรกรเนี่ยพ่อค้าอาจจะอยู่ไม่ได้ และราคาอยากได้ของพ่อค้า อาจจะทำให้เกษตรกรอยู่ไม่ได้ นะครับมันกลับหัวกลับหางกันดังนั้นจุดที่เหมาะสมคือระหว่างราคาอยู่ได้กับอยากได้ของทั้งสองฝ่าย ทำยังไงถึงจะได้ไอ้จุดเหมาะสมตัวนี้นะครับไอ้การได้มาซึ่งจุดเหมาะสม ราคา optimal price ราคาที่เหมาะสมทั้งสองข้างเนี่ย เขาเรียกว่ากระบวนการค้นพบราคา ก็คือการเจรจาต่อรองนี่แหละเวลาเราไปซื้อของเราก็เจรจาต่อรอง ลดหน่อยได้ไหมเฮียอะไรต่างๆนะพวกนี้ก็คือกระบวนการค้นพบราคานะครับ ปัญหาคือ สินค้าเกษตรเนี่ยเราไม่ได้ใช้ราคาขายเราไปใช้ราคารับซื้อ ราคารับซื้อที่เขาติดอยู่หน้าโรงงานติดอยู่หน้าโรงสีติดอยู่หน้า ลานรับซื้อทั้งหลายเนี่ย มันคือราคาที่พ่อค้าอยากได้ หลายครั้งหลายหนเนี่ยเกษตรกรจึงอยู่ไม่ได้ เพราะเราไปขายในราคาที่เขาอยากได้ นึกออกไหมครับถ้าเราขายในราคาที่เราอยู่ได้บวกบวก แล้วพ่อค้าขายในซื้อในราคาที่อยู่ได้บวกบวก มันก็ happy ทั้งสองข้าง ทำยังไงจะให้เกิดตรงนี้ได้ทุกครั้งอันนี้คือประเด็น นะครับที่เราพูดมาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย จุดจบก็คือทำอย่างไร ให้ราคามันอยู่ตรงกลางระหว่างอยากได้กับอยู่ได้ทั้งสองข้างเพื่อให้พ่อค้าและเกษตรกรอยู่ได้ทั้งสองข้าง นึกออกไหมครับ ดังนั้นนะครับ เราต้องสังเกตว่าทำไมสินค้าเกษตรถึงใช้ราคารับซื้อ และไม่ใช้ราคาขาย เหตุผลก็เพราะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยเหตุผลหนึ่งนะครับเพราะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ย เร่ขาย การเร่ขายเนี่ยเป็นการได้มาซึ่งราคาที่ต่ำที่สุด การเร่ขายหมายความว่าเกษตรกรได้สินค้าแล้วไม่ว่าจะเป็นยางเป็นข้าวเป็นอะไรก็แล้วแต่เอาขึ้นรถปิกอัพ แล้วขับรถไปณโรงงานณลานรับซื้อณโรงสี ของพ่อค้า และเข้าไปถามว่าให้ราคาเท่าไหร่ พ่อค้าก็ติดป้ายไว้ นอกจากพ่อค้าเป็นคนตั้งราคาพ่อค้ายังเป็นคนกำหนดวิธีการตรวจสอบสินค้า มีความชื้นเท่าไหร่ มี DRC เท่าไหร่ทุกอย่างอยู่ในมือพ่อค้าหมด เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันทำให้เกษตรกร เสียอำนาจต่อรอง ลองนึกดูว่าถ้าเราเป็นการเล่นชักเกย่ออย่างที่ผมพูดแล้วเมื่อสักครู่นะครับ เรายังไม่ทันเริ่มเกมยังไม่ทันเริ่มเป่านกหวีดเนี่ย เราเข้าไปอยู่ในแดนของ คู่ต่อสู้แล้วเนี่ย พอเป่านกหวีดเราก็แพ้ทันที เวลาเล่นชักเขย่อกันนึกออกไหมครับเราต้องอยู่ในแดนเราแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเขาอยู่ในแดนเขา พอเป่านกหวีดเราก็ดึงเชือกกัน ถ้าผ้าแดงไปอยู่ที่ถิ่นใครคนนั้นก็ชนะ แต่ในการเร่ขายเนี่ย ยังไม่ทันเริ่มเป่านกหวีดเราเข้าไปอยู่ในลานของผู้ซื้อเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นไม่มีทางที่ผู้ขายจะชนะตราบใดที่ทำการเร่ขาย นะครับเพราะฉะนั้นเร่ขายเนี่ยเป็นวิธีการที่ได้ราคาต่ำที่สุด บางทีบางกลุ่มเกษตรกรแม้รวมกลุ่มกันแล้วก็ยังอุตส่าห์ไปเร่ขายอีก ให้แกนำติดต่อลองโทรศัพท์ถามราคานี่ก็คือเร่ขายเหมือนกันนะครับ โทรศัพท์ไปตามที่ต่างๆถามราคาเช็คราคาดูว่าวันนี้ให้เฮียให้เท่าไหร่วันนี้เฮียให้เท่าไหร่ ที่ไหนดีก็ขับรถไปส่งที่นั่น อันนี้ก็ถือเป็นการเร่ขายเหมือนกันเพราะว่าเราต้องโทรไปถามเขา นะครับ ทีนี้ถัดมาจากการเร่ขายก็อาจจะเป็นแผงลอยนะครับแผงลอยเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวกับ ชาวสวนยางสักเท่าไหร่แต่ว่า เกษตรกรที่ปลูกผลไม้หรือว่าทำปลูกข้าวเนี่ยชาวนาเนี่ย อาจจะแปรรูปได้ในเบื้องต้นและเอามาวางขายในแผงลอยอาจจะเป็นตลาดอาจจะเป็น ขึ้นห้างแม้จะไปเปิดเคาน์เตอร์ในห้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ถือเป็นการแผงลอยนะครับ ทีนี้ไม่ใช่ว่าเกษตรกรทุกคนจะสามารถแปรรูปแล้วก็เอาไปวางขายได้ บางทีเขาก็อยากจะขายของเขาซึ่งเขามีอยู่หลายสิบตันเนี่ย ให้หมดในล็อตเดียว เพราะฉะนั้นการทำแผงลอยเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมกับทุกสถานการณ์นะครับ วิธีที่ถูกต้องเนี่ยผมเคยคุยแล้วว่าสหกรณ์เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุด การรวมกลุ่มอาจจะเป็นวิสาหกิจชุมชนอาจจะเป็นสหกรณ์นะครับการรวมกลุ่มลงขันกันแล้วตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาทำตลาดร่วมขึ้นมาเนี่ย เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการ ให้ได้ราคามา ที่เราเหมาะสมที่เราชอบใจพอใจนะครับ แต่การรวมกลุ่มกันแล้วก็ ทำการขายเนี่ย ก็ต้องกลับไปดูว่าเกษตรกรมืออาชีพแกนนำมืออาชีพเขาทำยังไงนะครับแล้วก็ทำตามนั้นด้วยไม่ใช่ว่า รวมกลุ่มปุ๊บราคาจะขึ้นปั๊บมันไม่ใช่ เพราะมันมีกรณีที่ผมเจอมากับตัวนี่เยอะแยะมากมายที่ มีเล่ห์เพทุบายของแกนนำบางคนนะครับที่ต้องการที่จะ ให้ได้มาซึ่ง รายได้ส่วนตัว ทำให้ราคาขายมันไม่เหมาะสมนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่เป็นส่วนใหญ่ก็ได้นะครับผมก็ไม่ทราบแต่ที่ผมเจอมานี่มีหลายกลุ่มมากที่เป็นแบบนี้นะครับ ในการแปรรูปสินค้าเนี่ย บางครั้ง บางหนเนี่ย เราไม่ได้คิดว่าถ้าเราแปรรูปแล้วเนี่ย เราเข้าไปสู่ตลาดใหม่ เราไม่ได้อยู่ในตลาดเดิมแล้ว อย่างเช่นมีการพูดคุยกันเยอะว่าเกษตรกรต้องการแปรรูป ยางเนี่ยไปเป็นหมอนยางที่นอนยาง แปรรูปไปเป็นล้อยาง ล้อรถยนต์ล้อรถบรรทุกนะครับ ท่านอาจจะมีเทคโนโลยีที่แปรรูปได้อาจจะซื้อหามาได้อาจจะลงทุนตั้งโรงงานได้ แต่การแปรรูปนั้นเนี่ยทำให้ท่านเข้าไปในตลาดใหม่ ตลาดล้อยางตลาด ที่นอนยาง ซึ่งท่านไม่มีความรู้ในการขาย โอกาสที่จะไป พลาดท่าเสียทีในการแข่งขันในตลาดใหม่ มันก็มีนะครับมีเยอะเหมือนกันไม่ใช่น้อยนะครับอย่างที่เห็นนะผมเชื่อว่า กลุ่มในเมืองไทยเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็มีการลงทุน ทำยางแท่งทำยาง ลมควันอัดก้อนนะครับเพื่อส่งออกกันลงทุนกันไปเยอะแยะหลายสิบโรงงานเปิดกันทั่วประเทศเสร็จแล้วก็ต้องทยอยปิดกันไป เพราะว่าพอไปเข้าสู่ตลาดใหม่แล้วเราไม่ถนัด เราไม่ทันได้คิดว่าการแปรรูปแล้วมันไปเข้าตลาดใหม่มันต้องไปแข่งขันในตลาดส่งออก นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเกษตรกรคือการเจรจาเพื่อให้ได้มาซึ่งราคาที่ดีที่สุด ในการขายส่งสินค้าเกษตรให้กับพ่อค้า ให้พ่อค้าเข้าไปทำแปรรูปให้พ่อค้าเข้าไปเข้าตลาดของเขาเองนะครับให้เขาไปศึกษาไป มีความเสี่ยงของเขาเอง ซึ่งเขาพร้อม เกษตรกรเนี่ยถ้าเราขายสินค้าในราคาที่อยู่ได้บวกๆแล้วเนี่ย เราก็น่าจะแฮปปี้ตรงนั้นละแล้วก็เราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้นะครับไปหาอาชีพเสริมไปทำอย่างอื่นได้ ดังนั้นนะครับ เราสนับสนุน การขายที่ถูกต้อง นะครับผ่านวิธีการ กระบวนการของเกษตรกรมืออาชีพและแกนนำกลุ่มมืออาชีพนะครับ ทีนี้นอกจากการแปรรูปแผงลอยก็อาจจะมีขายออนไลน์นะครับบางกลุ่มเขาก็เอาไป อย่างข้าวเปลือกแปลงเป็นข้าวสารแล้วก็ขายออนไลน์เนี่ยเห็นชัดเจนที่สุดแล้วก็มีเยอะนะครับหลายกลุ่มเขาก็ทำได้ แล้วก็ถ้าทำได้ดีก็ดีนะครับ ดีใจด้วยนะครับ อันนี้ต้องคิดว่าสินค้าเกษตรในเมืองไทยเนี่ย มันมีมากกว่าที่ขายในประเทศไทยประมาณ 3-4 เท่า ข้าวเนี่ยขายในประเทศไทย10ล้านตันส่งออก20อะไรแบบนี้หรือว่ายาง ขายในประเทศไทย แค่อาจจะไม่กี่แสนตันแต่ส่งออกเป็นล้านนะครับ มันผิดกันหลายเท่าดังนั้น มันทำไม่ได้ทุกคนมันอาจจะทำได้บางคนแต่ไม่ได้ทุกคนนะครับ มันก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาของเกษตรกรส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นเราถึงบอกว่า วิธีการขายเนี่ยคิดให้ดีนะครับว่าจะขายยังไง วิธีที่ผมเห็นที่ดีที่สุดของชาวสวนยางก็คือประมูลขายนี่แหละนะครับอย่างเช่นที่บอกไปตอนต้นเนี่ยมีตลาดประมูลขาย ยางในประเทศไทยหลายตลาดซึ่งได้ราคาสูงกว่า ที่ลานรับซื้อเนี่ย3 บาท4 บาท5 บาท ยังไงเนี่ยอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรพิจารณาว่าการรวมกันเป็นกลุ่ม และก็ทำตลาดร่วมกันเป็นกลุ่ม ประมูลขายเนี่ยยังเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับ เกษตรกรชาวสวนยางนะครับ แล้วเมื่อประมูลขายกลุ่มของเราแล้วเนี่ย เราควรจะขยายเครือข่ายกลุ่มเราเนี่ยไปเป็นพันธมิตรกับกลุ่มใกล้เคียงได้ไหม แล้วก็เวลาขายเนี่ยเราตกลงกันก่อนว่าเราขายยังไง ราคาไม่ตัดกันเองได้ไหม นะครับแล้วเราส่งของ ยังไงเพื่อให้ไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเดือดร้อนนะครับ คุยกันได้ไหมประสานงานกันได้ไหมเราขยายเครือข่ายต่อไป จากหมู่บ้านเป็นตำบลตำบลเป็นอำเภออำเภอเป็นจังหวัด ทำยังไงจะขยายได้ทั้งจังหวัดให้เป็นเครือข่ายเดียวกัน นะครับฝากลงไปคิดดูนะครับ ครับคุณนาวินมีอะไร นำเสนอไหมครับผม
อ๋อก็ไม่มีแล้วครับคุณอมรินทร์ <coughs>
ครับ ย้ำนะครับเรื่องการเร่ขายเนี่ยเลิกเถอะครับเลิกเถอะเพราะว่าขนาดทีมพรีเมียร์ลีกนะครับเขายังมีการ ไป ทีมเหย้าทีมเยือนนะครับใครเล่นในบ้านตัวเองก็ได้เปรียบ อันนี้เป็นที่ยอมรับทั่วโลกใครอยู่ในบ้านตัวเองได้เปรียบอยู่แล้วทีมเยือนเนี่ยเสียเปรียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ไม่ว่าจะเป็นแรงดันอะไรก็แล้วแต่นะครับ การเจรจาการค้าระหว่างประเทศเวลาเขาเจรจากันเขาก็ต้องไปเจรจาประเทศที่3คือสมมติประเทศที่1กับ2จะคุยกันเขาก็ไปคุยประเทศที่3ยิ่งถ้าเกิดมีสงครามนี่เขายิ่งจะไม่คุยในประเทศที่1ที่2ประเทศคู่สงครามต้องไปคุยในประเทศที่3เพราะอะไร เพราะว่าการคุยในบ้านเนี่ย มันได้เปรียบต่อเจ้าบ้าน เพราะฉะนั้นการเร่ขายเนี่ยเป็นวิธีการขายที่ผิดที่สุดของเกษตรกรนะครับ หลายอย่างที่เกษตรกรเชื่อผ่านมาเนี่ย ต้องเลิก ความเชื่อผิดๆเนี่ยมันทำให้ เกษตรกรขาดอำนาจต่อรองทำให้อำนาจต่อรองมันลดลงลดลงอยู่เรื่อยนะครับจนกระทั่ง ต้องไปใช้ราคารับซื้ออย่างทุกวันนี้ นะครับ ครับผมก็วันนี้ มีแค่นี้นะครับคุณนาวินครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยว ส่งท้ายกัน นิดหน่อย ฝากพี่น้องที่ดูคลิปนี้นะครับ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพราะว่าทำมา 5-6 คลิปแล้วนะครับ แล้วก็เราไปเพิ่มช่องทางใหม่ใน TikTok ก็มีนะครับ แล้วก็มี YouTube กับ Facebook ของเดิมอยู่แล้วนะครับ ครับผมขอบพระคุณที่รับชมนะครับ มีอะไร จะคอมเมนต์ก็เชิญนะครับผมเรายินดีรับฟังตลอดครับ ขอบพระคุณครับคุณนาวินครับ
ครับขอบคุณครับคุณอมรินทร์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ